ำคัญนะคะ เหมือนที่ท่านวิทยากรสอนกันมาเนาะ จับมือ ค่ะ แสดงถึงความรักความสามัคคีนะคะ ครบ ไม่คล้องอยู่แล้วค่ะ โอเคค่ะ คนนำเริ่มงงแล้วนะคะ นะคะ พร้อมหมดแล้วนะคะ น้ำขึ้น ขึ้นหรือลง ขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้น น้ำขึ้นน้ำ
มือไม่ไขว้กันจับ
มือจับมาไม่ต้องไขว้กัน
ยกขึ้นไม่ได้
โอเค เอาวิทยากรหยอกหยอก
ไม่ต้อง
เขินเลย
อันนี้เป็นมุกของวิทยากร
เป็นมุกเป็นมุก
วิทยากรทำอะไรไม่ผิด ถ้าทำวิทยากรทำผิดกลับไปดูข้อที่หนึ่ง
ถูกต้องค่ะ ค่ะ น้ำขึ้นค่ะนายกป๊อป น้ำลงค่ะ น้ำท่วม หงายแรงๆค่ะ
ระวังศีรษะเดินอยู่ใกล้เสา
น้ำแห้งค่ะ น้ำลง โอ้เอาเหรอ
ไม่เป็นไรให้ผมลง
ใกล้เคียงใกล้เคียงกัน
ไม่เป็นไร
น้ำขึ้น น้ำลง น้ำลง น้ำขึ้นค่ะ ไหลได้ไหมคะอ๋อโอเคค่ะ น้ำไหลค่ะ
ไหล
เรียก
ให้สัญญาณด้วย
ไหลไปไหน บอกให้ลูกบอกให้
น้ำไหล
ไหลไปทางไหนจ้าไหลไปทางไหน
น้ำไหล น้ำไหล
ไหลไปทางนี้
น้ำท่วม
ท่วม
น้ำท่วม
น้ำท่วม
น้ำแห้ง
น้ำลด
น้ำลดเหรอ
น้ำลด
เขินเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามากิจกรรมสนุกๆกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวมาดูทีมวิทยากรนะคะดาโกแต่โตมาแม่คุณปานดาราโกติดบอกมาโชว์แพ้นออายสังบ่อยากอายตอนโลกนั้นผู้สาวสังบ่อยากอายตอนโลกนั้นผู้สาวกางเกงในสีขาวเป็นหายน้อง โอ้ย แต่โตมาแม่ปานดาราโกแต่โตมาแม่คุณปานดาราโกติดบอกมาโชว์แพ้นออายสังบ่อยากอายตอนโลกนั้นผู้สาว บ่อยากอายตอนโลกนั้นผู้สาวกางเกงในสีขาวเป็นหายแท้นอ โอ้ โอ้โอ้ละนาย ลืมหูสิบโอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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  โอ้ โอ้โอ้ละนาย เดี๋ยวเราจะหาผู้ร่วมกิจกรรมกับเราเลยนะหอบ